อุ๊ยเร็วมากเลยภายภายในระยะเวลากี่ปีเนี่ย
เออปีนึงครับ
ปีเดียวเลยเหรอ เจ๋งมาก
โดนแล้วอีก เมื่อกี้อะ เมื่อกี้เลยมาจากสนามบิน ใช่
เอาไปเลยไหมหรือรอใคร
เลย delay นิดนึงขอโทษด้วยครับ
เริ่มเถอะ
โอเค
อ่ะเอาวิงหา
ครับ
กับสาขาที่สิบห้าเนอะ
ใช่ครับสาขาที่สิบห้า
เป็นไงบ้างกับสาขานี้
ครับก็จริงๆสาขานี้เป็นหนึ่งสาขาที่เรา plan มานานมากๆเพราะเป็นสาขาที่ space ใหญ่ที่สุดเลยครับแล้วก็มีการลงทุนที่เยอะมากที่สุดตั้งแต่เราทำมาครับก็ยังไงก็อยากฝาก
ทำไมวินเลือกที่นี่ให้เป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุด
เออเพราะว่าจริงๆผมชอบตั้งแต่มาดูโปรเจกต์แล้วเรารู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ครบทุกอย่างจริงๆไม่ว่าจะเป็นด้านโรงแรมด้านออฟฟิศซึ่งมันพร้อม support เรื่องคนมากๆเรื่อง traffic มากๆอยู่แล้วครับก็ชอบตั้งแต่มาดู site ก่อสร้างแรกๆเลยเห็น อยากอยากมาเปิด
นอกจากสาขาเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดแล้วมันมีความพิเศษอะไรสาขานี้สำหรับ SOURI
มีเมนูคือครับ madeleine จริงๆเนี่ยอยากจะบอกทุกคนว่านอกจากมาการองเนี่ยที่ทุกคนรู้จักนะครับเรายังมีชูเรามี madeleine ที่อยากจะลองทานมากๆซึ่งเรา transform มันเป็นรูปแบบชูแบบใหม่ madeleine แบบใหม่ครับอยาก
ในระยะเวลากี่ปีกับการเติบโตมาถึงสิบห้าสาขา
หนึ่งปีครับประมาณเกือบเกือบหนึ่งปีครับ
หนึ่ง
ได้
หนึ่งปีกับการเติบโตของ SOURI เป็นไงบ้าง
โอ้เหนื่อย เหนื่อยมากครับเป็นเป็น เรียกว่าแบบคือเหมือนเราต้องแยกร่างอยู่ตลอดเวลาครับคือเราทำงานทั้งสองฝั่งทั้งในวงการบันเทิงเองทั้งในฝั่งร้านขนมของเราเองนะครับทำให้แบบเราต้องจัดสรรเวลาของตัวเองให้ดีมากๆเพื่อที่จะได้แบ่งเวลาทั้งสองฝั่งให้ดีที่สุด
จริงๆว่าเติบโตเร็วมากเลยนะคะพี่บิน
เออใช่หลายคนมองว่าแบบเติบโตเร็วมาก
นะครับ ก็พยายามพยายามจะทำให้ดีที่สุดครับผมก็พอต้องขอบคุณแฟนๆด้วยแหละแล้วก็ลูกค้าทุกคนที่ชื่นชอบในขนมเราถึงมาเติบโตได้แบบ
ทีมหลังบ้านบริหารกันยังไงครับกับการกับสิบห้าสาขาที่ที่เปิดมา
โอ้ จริงๆอยากให้เห็นสภาพการทำงานเบื้องหลังมากว่าทุกคนแบบหัวหมุนกันอยู่ในออฟฟิศอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าพอเราเปิดร้านที่ขายเจ็ดวันทำงานกันทุกวันผลิตทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้
อืม
operation เรา run ตลอดเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้เกิดปัญหาตลอดเหมือนกันเจ็ดวันแล้วก็คอยเซตระบบให้มันดีแล้วก็แก้ปัญหาไปเรื่อยๆ
แต่วินก็จะมีเวลาคิดเมนูใหม่ๆออกมาเรื่อยๆเลยนะ
เรื่องคิดเมนูใหม่ต้องยกให้พี่
เอาเหรอเสียเออ
ใช่เพราะพี่สาวจบ food science มาด้าน
เออ
อาร์ แอนด์ ดี food innovation มาเลยครับก็ทำให้แบบเราได้ไอเดียใหม่ๆตลอดนะครับโปรเจกต์ตอนนี้เราก็เริ่มมีทีม อาร์ แอนด์ ดี เข้ามาเรื่อยๆ
แล้วมีส่วนไหมเวลาเมนูใหม่ๆจะร้อยเป็นพอสักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เรามีส่วนได้ชิมทุกเมนูครับก่อนที่จะ launch ก็คือจะช่วยกันชิมแบบให้มากที่สุดเพื่อที่จะดูว่าเสียงส่วนมากเป็นยังไง
เออ
ว่าอร่อยไหมชอบไหม
มีเมนูไหนที่เราแบบเฮ้ยชอบที่สุดอยากแนะนำบ้าง
จริงๆล่าสุดนี้เพิ่งออกดูไบช็อกโกแลตมาการอง
อ่า
อยากแนะนำมากอร่อย
เหงื่อเหงื่อมา เหงื่อมาแล้ว
อร่อยมากๆครับอยากให้ทุกคนลองทานได้เลยเพราะว่าจะเริ่มขายพรุ่งนี้แล้ว
อ่ามันมันแตกต่างจากแบบว่า ที่มันยังไงคะมี signature มันคืออะไร
ผมว่าความความกลมกล่อมของมันเลยกันที่ผมชอบนะครับแล้วก็ตัวตัวหมี่ของดูไบด้วยที่รู้สึกว่า มันกลมกล่อมอ่ะเออมันบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่อยากให้ทุกคนลองดูแล้วมันก็ไม่ได้หวานเลย
จริงๆเมนูแต่ละเมนูคุณก็ผ่าน การลิ้มลองของ วินของ
ใช่ใช่ใช่ครับก็คือจะให้แนวคิดทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่เลยคือใครอยู่ก็จะให้ชิมกันให้เยอะที่สุดเพราะว่าเราอยากฟังเพราะมันต้องหลายเสียงเนาะมันเป็นเรื่องรสชาติมันก็ต้องแบบหลายมุมมองกัน
ครอบครัวก่อน เห็นว่าคุณลงมือทำทุกอย่างเองนะแต่ว่ามันมีภาพที่ว่าคุณมาตรวจงาน
เออ decorate อะไรทุกอย่างคือวินดูนึกรายละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ
คือขนาดนั้นเลยเห
พอแล้ว
ใช่จริงๆส่วนใหญ่สาขาใหญ่ๆผมจะลงเองเพราะว่าเราเราต้องจ่ายตังค์เยอะเนาะ
รอ อ่า
เราก็ต้องขอลงมาดูหน้างานหน่อยว่าโอเคนะมันจะเป็นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆเนี่ยตั้งใจมากๆอย่างที่บอกแล้วก็เราแผนมานานมากสาขา
เออ ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีคุ้มค่ากับเหนื่อยไหมผลประกอบการ
ก็ก็โอเคครับก็โอเค
อุ้ยแค่โอเค
ก็โอเค
คือแค่โอเค
เหรอ
อ่า
เหรอ
มันมัน
ปลอมตัวมาก
ครับ
เออ
ฟังอยู่นะ
นานหรือยังคะคุณนานหรือยังคะ
ก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆ
เออ แต่บางสาขาของหมดเร็วมากเลยนะไปตอนบ่ายซื้อไม่ทันแล้วหมดแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ใช่เลย
อันนี้คืออันนี้คือถามหรือบน
อันนี้ไปเองไปเอง
อันนี้คือถามหรือบน
ครับ
ครับผมแล้วก็พยายามเอ่อในในภาคส่วนที่เป็นฝ่ายผลิตเราก็พยายามขยายด้วยเพื่อที่จะรองรับในการผลิตให้ทันกับหน้าร้าน
มีใครช่วยบริหารการเงินยังไงบ้างคะตอนนี้ เงินคนแล้ว
ช่วยตัวเองครับ
เออ
ช่วยบริหารการเงิน
แต่งานคุณก็เยอะงานคุณก็แบบวิ่งแต่
ครับ
เออ
คุณก็ยังเปิดสาขาถี่มากเลยนะ
โอ้นี่เป็นเรื่องที่ท้าทายมากเพราะว่าแบบคือเหงื่อมาอีกแล้ว
เออ เออ
สัมภาษณ์
ท้าทายมาก
หันหลังก็ได้ค่ะ
ผมว่าผมไม่ต้องหันหลังแล้วเนาะผมสามารถ
เออเป็นช่วง
อ๋อโอเค
ซับไปด้วยแล้วก็
ใช่คุยไปด้วยเพราะทุกคนเพราะทุก
เอาคุยไปด้วยเอา
คือ
คนชินกับวินแล้ว
คือผมเหงื่อออกตลอด
เดี๋ยวหน้าผากเหงื่อไปหมดแล้วลูก
ครับก็จริงๆเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ที่มาก็คือมาจากสนามบินเลย
เออ
ไปอีเวนท์ที่เกาหลีมาครับแล้วก็บินบินมาปุ๊บแล้วก็ลงเครื่องมาก็คือมาตรงที่นี่เลยครับ
เหมือนเหมือนงานวันนี้ก็เช่นกันใช่ไหมคะ
ได้งานวันนี้เลย
ได้ข่าวว่าเราเพิ่งถึงงานไทย
เพิ่งถึงเลยครับแล้วก็ตรงวันนี้เลย
โอ้คุณแบ่งเวลายังไงอ่ะที่คุณแบบมันต้องทำแบบหลายที่มาก
กินเก่งกว่านกเนาะ
เออนั่นแหละสิ หรือว่าเรามีปีกแล้ว
เออ
ก็เออคือเราก็อย่างไปเวลาเราต่างประเทศเนี่ยครับเราก็ไปกลุ่มออนไลน์
อ่าอ่า
ก็พยายามแบบติดต่อคุยคุยตลอด
แต่มันเกิดความผิดพลาดได้ไหมเพราะว่าไอ้ เปิดร้านแล้วคุณก็ถึงอ่ะ
ใช่วันนี้ลุ้นมากเพราะว่าเครื่องอย่า
แบบ เออ
delay นะ
อ่า
เครื่อง delay นี่คือโอ้จบเลยกับงานวันนี้อะไรเงี้ยครับก็ก็โชคดีที่แบบผ่านมาได้
แต่ว่าเห็นบอกว่าปี
เอาเรื่องประเด็น
เห็นว่าปีหน้าก็คือจะขยายไป ต่างจังหวัด
ใช่
ต่างจังหวัด
ใช่ครับที่น่าพยายามที่จะพยายามติดตามเพราะว่าเรื่องที่ท้าทายสำหรับผมมากคือการโลจิสติกตัวมาการองไปเพราะว่ามันแบบว่าเปราะบางมากๆนะครับแล้วก็ ทำโมขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะได้ขนส่งได้อย่างปลอดภัยมากที่สุดแล้วก็คงคุณภาพให้ดีที่สุด
แทนเรากะว่าจังหวัดไหนก่อนเพื่อนเลยครับสำหรับการไป
โอ้จริงๆมีแผนไว้หลายจังหวัดเหมือนกันนะไม่ว่าจะแบบเชียงใหม่ขอนแก่นเป็นแบบตัวเมืองภูเก็ต
ลองพัทยาใกล้ๆก่อน อาจจะขนส่งง่ายอาจจะขนส่งง่ายไง
จริง
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิเดี๋ยวลองดู
ก็คือแปลว่าจริงๆมอง มากเลย
ใช่ครับเรา survey มา
คิดจะคิดว่าจะได้เห็น สาขา
สาขาเมื่อไหร่
สาขาแรกสาขาแรกในจังหวัด
จังหวัดไหนก่อนอะไรอย่างนี้ดีกว่า
ประมาณช่วง
อืมประมาณผมว่าน่าปีหน้าครับปีหน้า
มันจะเหลืออีกสองเดือนก็ปีได้
น่าจะกลางปีอะไรอย่างเงี้ยน่าจะช่วงกลาง
แสดงว่าเรื่องการบริหารจัดการวินก็ค่อนข้างเป๊ะเหมือนกันเนาะเพราะถ้าส่งออกไปต่างจังหวัดก็ต้องมีการแบบควบคุมอะไรใดๆ
ใช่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 เรื่องเรื่องท้าทายอย่างที่ผมบอกเป็นเรื่องขนส่งเรื่องคุณภาพของสินค้าต้องคงอยู่ให้ได้เหมือนทานที่นี่อะไรครับก็เป็นเรื่องที่แบบยากสำหรับเราเหมือนกันแต่ก็จะทำให้ได้
ฝากฝากสาขานี้ก่อนนะ
ครับ ครับผมก็ฝากสาขาที่สิบห้าของ SOURI ด้วยนะครับผมที่นี่ครับผมก็
วันบางกอก
ชั้นสามนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับที่
วันบางกอก
ที่ขึ้นทีหลังเลยนี่ครับผมเป็น flagship store สาขาที่ใหญ่ที่สุดฝากด้วย
วินเพิ่งลงเครื่องกลับมาเลยเมื่อเช้า
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างกับการไปงานครับ
โอ้ดีครับเป็นเป็นงานที่รวมตัวศิลปินเกาหลีเยอะมากครับผมแล้วเราก็ได้เกียรติเป็นคนไทยคนเดียวที่ได้ไปแล้วก็มีต่างชาติประเทศญี่ปุ่นแค่ท่านเดียวครับที่เป็นที่เป็นต่างชาตินอกนั้นจะเป็นศิลปินเกาหลีทั้งหมดเลยครับก็สนุกมากครับเป็น เขาเรียกเป็นอีเวนท์ที่แบบไม่ได้เป็นเชิงอีเวนต์ขนาดนั้นเป็นเหมือนเราเข้าไปปาร์ตี้ข้างในมากกว่าครับเขาคือ Prada เนี่ยเขาพยายามที่จะผสมผสานระหว่าง music กับแฟชั่นเข้าด้วยกันเขาเลยใส่แบบนี้
มีคนแซวว่ามันมีเฟรมพระเจ้าเกิดขึ้นด้วยค่ะ
ครับ
ได้เห็นที่มีแฟนๆแข่งนะคะ
ใช่ใช่เห็นครับก็จริงๆผมมีโอกาสได้เจอ เขาพวกเขาหลายหลายรอบแล้วนะครับเพราะเราแบบไป fashion week ด้วยกันแล้วก่อนหน้านี้เราเคยไปอีเวนท์ที่เกาหลีเหมือนกันของ Prada ครับผมก็มีโอกาสได้เจอกันหลายรอบแล้วก็คุ้นชินกันมากขึ้นก็เลยมีเรื่องให้คุยกันเยอะขึ้น
แล้วมันก็มีแบบว่าเห็น moment ที่แบบคุยกันจอยกันอยู่
ใช่ครับก็ถามว่าเป็นไงเพราะว่าอย่างแจฮยอนเนี่ยครับเพิ่งมาไทยเราก็เลยถามว่าแบบเป็นยังไงมาไทยแบบมาสองรอบเลยใช่ไหมบินไปบินกลับอะไรเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
บอกเขาไหมว่าถ้าคราวหน้ามาไปบอกมันได้จะเป็นชาวไทย
เออ
บอกเสมอบอกทุกคนนะ
เอ
เดี๋ยวเราดูแลให้แต่เวลาเราไปดูแลเราด้วยนะ
อ
กับกับการทำงานกับแบรนด์อินเตอร์เป็นไงบ้างวินแบรนด์ทำวินทำงานกับ
ครับ
Prada มานานแล้วผม
นานแล้วครับสองปีแล้วครับก็เอ่อผมว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆแล้วก็ในเรื่องของ connection ที่เรามีโอกาสได้ไปเจอศิลปินระดับโลกต่างประเทศ มันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างเกิดขึ้นได้ยากเหมือนกันเราก็ต้องขอบคุณแบรนด์ Prada ด้วย
จริงๆมันจริงๆสนุกนะการทำงานแบบระดับโลกหรืออะไรแบบ
เออ
เราต้องเดินสายตลอด
สนุกครับสนุกสนุกมากเลยครับจ้างได้
เออ
ยังไม่อยากหยุดเลยได้เรื่อยๆเออ
สนุกในวงการบันเทิงก็จ้างได้อยู่ ครับผมก็สนุกครับ enjoy
เออ
เรา
แต่ว่ามัน
ครับเรารู้สึกว่าเวลาเราไปอย่างต่างประเทศอะไรเงี้ยมันเป็นระดับ global ที่เราทำให้เราแบบมีโอกาสได้ไปเจอแบบพี่ๆศิลปินระดับโลกอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้ยากมากๆ
แต่หลายคนมันก็ต้องแลกกับการที่แบบเราแทบจะไม่มีเวลาทำ
เออไม่มีเวลาพัก
เออ
ครับก็
เพราะมันแบบ
ก็พักรอพักทีเดียวตอนเราแก่
โอ้
เขาเกษียณ
เราเกษียณแล้วอะไรเงี้ย
อย่างนั้นเลยเหรอวิน
ได้เลยเราเกษียณเร็วหน่อยเราก็ทำงานตอน
อ๋อ
เดี๋ยวนะมันก็เกษียณเร็วหน่อยหมายถึงว่าถ้าคนอื่นเขาเกษียณ
นี้ ครับ
เกษียณมาประมาณสักห้าสิบหกสิบ
คนก็เกษียณ อะไรเงี้ยวินก็
ของวินวางไว้ไหมคะว่าแบบ
ผมว่าจะสักประมาณสามห้าสี่สิบ
โอ้ยเร็วไปลูก
โอ้ เร็วไปไหม
หมายถึงว่าหมายถึงว่าเราเริ่มผ่อน
อ่า
เออ
เริ่มแบบชิลๆแต่ว่าคือไม่ได้ขนาดแบบเลิกทำงานไปเลยนะเราอาจจะแบบ อยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำอะไร
สามารถสี่สิบมันต้องประสบความสำเร็จในด้านไหนนะบ้างคะถึงแบบจะขอจะผ่อนอะไร
ได้ความเย็นแล้ว
ผมว่า ผมต้องไปอาบน้ำไหมครับเนี่ย
ต้องอาบน้ำใหม่แล้วอ่ะ
ครับก็ในด้านจริงๆในด้าน ถ้าเป็นในด้านวงการบันเทิงที่ผมบอกว่าผมก็อยากจะมี masterpiece ชิ้นหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นผลงานที่ ให้คนจดจำที่เป็นเราจริงๆแล้วก็ใน
นาน
part ธุรกิจเองเราก็อยากจะทำให้มันเติบโตแล้วก็มันสามารถ run ได้ด้วยตัวมันเองโดยที่อาจจะไม่ต้องมีผมโบกเข้ามาเยอะขนาดนั้น
ตอนนี้มันใกล้เคียง
โอ
ใกล้เคียงยัง
้ยังเลยครับ
พยายามโอเค
ยังไอมีเป็นแฟนใจช้า
แต่แต่มัน
เพิ่งเริ่มต้น
แล้วว่าอีกนานเออ
แต่มันก็ท้าทายนะเขาบอกว่าถ้าวินบอกว่าเป็นสามสิบห้าตอนนี้เออ
อีกสิบปี
สิบปีนะครับ
เออก็อีกสิบ
เองนะ
ปี
ปีมันท้าทายเหมือนกัน
สิบปีนะ
มันเยอะ
นะ
สิบปีก็นานนะก็ได้แหละ
ตัวเลขในบัญชีต้องเท่าไหร่ก่อนถึงจะเกษียณเลย
โอ้
โอ้ เนี่ยแหละมันเริ่มแล้วแล้วแล้วหมื่นล้านอ่ะ
ไม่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  ไม่ไม่
เออ
ไม่ไม่ได้มองเรื่องตรงนั้นเป็นหลัก
เออ เพราะคราวที่เราก็บอกเกินร้อยแล้ว
ตอนนี้ตั้งเป้าคือต้องสูงเรื่อยๆ
ก็เรื่อยๆจริงๆคือไม่ได้ไม่ได้เซตเป้าหมายชีวิตให้มันเป็นเรื่องของตัวเลขหรือเรื่องการเงินมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเรามีความสุขมากกว่าแล้วก็ enjoy แล้วก็สร้างสรรค์อะไรให้ให้มันเกิดประโยชน์กับสังคมด้วยก็เป็นสิ่งที่แบบอยากให้เกิดขึ้นได้
แปลว่าหลังจากเนี้ย เราช่วงสิบปีเนี้ยสิ่งที่คุณจะทำมันก็คืออาจจะเป็นการเลือกมากขึ้นการในวงการที่แบบเขาคุณต้องการของมันก็เออ
ได้ใช่ครับก็คือทั้งในผมว่าทุกอย่างทุก part ในของชีวิตผมก็จะพยายามคัดสรรที่มันที่มันคิดว่าเราจะทำได้ออกมามากที่สุดด้วยครับแล้วก็เป็นอะไรที่เหมาะกับตัวเราด้วย
อย่างอย่างปีหน้าผลงานของคุณที่เราใกล้ๆจะได้ติดตามกันมีอะไรบ้าง
ปีหน้า
เออไม่ถามปีนี้แล้ว
นี่เดี๋ยว ปีปีหน้าก็จะมีมาสองครับผมแล้วก็สกาเลตห้า
อ่า อ่า
ถ้าเกิดเราเด็กมาได้คิดเรา
ได้เออ
ไม่น่า
เขาเขาเริ่มเขาเริ่มหรือยังโปรเจกต์นี้
กำลังเริ่มแบบเริ่มแบบว่าเรียนขี่ม้า
เออ เออ
เรียนขี่ม้า
เอออ่า
รู้เลย
เออ
ไม่เอานะ
โอเคมีเรียนเรียนรำรำ
เอ
เออ
อ
ครับผม แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเรียน acting เพิ่ม
เรียนอะไรนะเรียนอะไรแบบที่สองนะรำ
อะไรนะ
รำ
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 รามรามครับ
คือต้องทำไมต้องเรียนรำด้วย
ได้เหรอ
เพราะว่าเพราะว่าในในเรื่องเนี่ยครับมันเป็นการหยอดเหรียญ
อืม
ก็จะมีการรำถวายอะไรต่างๆนะที่ต้องเรียน
ก็รอดู
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ปลายปีนี้เดี๋ยวเขาจะประกาศ line up ปีหน้าปีถัดไปแล้วนะ
ใช่ครับแต่ว่าไม่มีผม
อ่ะจริงอ่ะแน่ใจแน่ใจวินพูดมาแน่ใจว่าไม่มีวิน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
ที่จริงยังรับยัง
ก็ จริงๆ Scarlet Heart นี่เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆเพราะว่าใช้เวลาถ่ายทำในเกือบเกือบปีเลยครับเกือบเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ไม่มีเวลาไปทำเรื่องอื่นในระหว่าง
ค่ะ แต่ พอพอมันไม่มีเวลาคนก็เลยจะแซวว่าไม่มีค่ะวินจะไม่แบบหายไปก่อนใช่ไหมคะ
เออ
ไม่หายไม่หาย
แต่ก็แบบว่าผลงานมันห่างหายไปเออคุณแบบหายหน้าหายตาไปแล้ววินไปอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ครับยังอยู่ฮะใช่คืองานในวงการก็ยังจ้างได้ที่ทุกคนใจ
ยังอยู่เออ เออ
นะครับอย่าอย่าเพิ่งลืมผมไปเป็นภาพนักธุรกิจไปแล้ว
เออ เออ
ยังเป็นนักแสดงศิลปินด้วยครับใช่
งานศิลปินภาพยนตร์สร้างได้
ได้หมดเลยฮะ
เอ
ได้หมดเลยฮะ
อไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยฮะโอ้ยสบาย สบาย
เหนือละ
โอเคค่ะ
นะ
ไม่ไม่กี่วันนี้ Sport Day แล้วเราจะไปมั้ย
ไปครับไปอันนี้ไป
อ่าปีปีนี้เราจะลงแข่งอะไรดี
ปีนี้ผมจะเตะบอล
อ๋อ
อย่างเต็มตัวปีนี้เราไปแบบว่าแค่แวบๆปีนี้เราจะ full time เป็นเป็น
เป็นนักฟุตบอล
ไม่แต่ล่าสุด
ตัวจริง
เลย
คือคุณเตเขาแซวคุณนะเมื่อปีที่แล้วที่ว่าคุณเตะบอลได้แบบเออ
ครับ
global จริงๆเพราะว่า
เออ
ก็คือเราพยายามจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดคือเราจะพยายามนำแบรนด์ที่เราสื่อทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ในตัวเราเพื่อ represent แบรนด์ออกมาให้ดีที่สุด
เออ เออ
ครับผมเพราะฉะนั้นของปีนี้รอติดตามนะครับว่าจะมีแบรนด์อะไรบ้าง
เออ พี่เคยบอกว่ารองเท้าเมื่อปีที่แล้วรองเท้าไม่กล้าเหยียบรองเท้าพี่เลย
ไม่ใช่ปีที่แล้วเนี่ยคือผมไม่ได้จะเล่น
เออ
อ๋อเหรอ
แล้วผมเหลือแต่คู่นั้นผมก็เลยแบบว่าใส่นี้ลงเลยแล้วกันได้
เออ
โอเค
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ับ